จิ๋วเตรียมบรรจุกระสุนเลยค่ะ เปิดเป็นไหมลูก
แล้วก็เติมน้ำค่ะ
จะสู้กับใครดีคราวนี้
สู้กัน
พี่โอไอดีกว่า พี่ไอมาสู้กับเด็กจิ๋วหน่อย เดี๋ยวเจน่าเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวกับเจน่าเดี๋ยวพิมไป น้ำพิมเป็นฝ่ายเดียวกับเจน่านะจริงๆ
อ๋อเหรองั้นฉีดพี่โอไอกัน
ขอโทษขอปิดฝาก่อน
ขอโทษที ขอโทษที ฉีดป๊าป้าเลย
มาป๊าปิดให้ไหมป๊าปิดให้
โอ้ยกูเล่นนี่ที่กันน้ำเหรอ
ป๊าเป็นช่างภาพป๊าเป็นช่างภาพ
อันนั้นที่กันน้ำเหรอ แล้วฉีดที่กล้องเลยได้ไหม
ไม่ออกเด็กจิ๋วไม่ออก
ฉีดเลยเนาะฉีดเลยเนาะ
ไม่ได้เจน่าเดี๋ยวมันเป็นกรอบ
เนี่ย
โอ้ย
น้ำหมด ป้าเติมน้ำให้หน่อย ดูนะพิมพ์จะยิงน้ำพุนะ
ค่ะ
อาแต่ยิงน้ำพุพอน้ำพิมพ์บอกหนึ่งสอง้สาม
ค่ะ อุ ยสูงจังเลยอ๋อยังโอ้ยถึงท้องฟ้าเลย
ไม่ทำอย่างนี้ดิเพดานบ้านเลยเนาะ
อ๋อใครยิงกูเล็กอ้อย ลูกหลานช่วยป๋าหน่อยป๋าโดนยิงแล้ว
น้ำใกล้หมดแล้วเราพิมพ์ต้องรีบเติมก่อน
ยิงเฮโร่แล้วจิ๋ว จิ๋วยิงเฮโร่เร็วเร็วเฮโร่เร็วเร็วจิ๋ว ยิงเฮโร่เร็ว
โอเคเต็มแล้วป้า
จุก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 
ยิงเฮโร่สิ
ไม่นี่นะพ่อ ดีไหม
เร็วยิงเฮโร่เร็ว โอ้ย อ่ะ
กินน่ะ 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 หนูจะทีมเดียวกับกินน่ะ
ได้เลย
กินน่ะช่วยด้วย
จะฉีด
กินน่ะช่วยด้วย
เอ๊ะนี่คนนี้นี่
อ่ะแล้วยิงใครอ่ะยิงใครอ่ะ
เจน่าลากขาน้องพิมมาจะแบบว่าเอาน้องพิมดึงตรงนี้สิ
โอ้ชนะโอ้ย
ต้องเจอแบบ
ชนะกล้องกูเล็กเปียกน้ำไม่ได้ห้ามยิงใส่กล้อง
อ้าวไก่กูเล็กเอาแช่น้ำได้อะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ฉันไม่ควรผิดน้ำเริ่ม
น้องพิมไปเอาของเจนิวมาไหม เจน่ามีอันนี้ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับเจนิวกัน
โอ้ย เฮ้ย
จับค่ะ
ต้องเติมน้ำเพิ่ม
พวกเธอคือหลานนักรบฉันจะลากไปยิงเจ้าพวกผู้ชายโอเคไหมลุย
เดี๋ยวฉันเป็นตากล้องไม่เกี่ยวนะ
ใช่ไม่เกี่ยว
อ่ะไป
โอเคเธออะไรพวก
จะได้แบบเป็นทีมผู้ชายกับทีมผู้หญิงดีกว่าไหม
อุ้ยลากเจแนนมาด้วยของเรามี
ฮะ
โหน้องพิมพ์เจ๋งอะยิง
น้ำมันจะหมดอ่ะ
ไม่ยิงไปเลยผู้ชายมันอยู่ในน้ำเจน่าจะคอยจับไว้
ไม่มีวันหมดค่ะปืนนี้ไม่มีวันหมดค่ะ
ใช่ปืนมีทั้งสระเลย มีน้ำทั้งสระปืนอันเนี้ย
ไปยิงต่อสู้กับผู้ชายเลยไป
เขาผู้ชาย เรามีเหล่านักรบเธอจะฆ่าพวกเธอ
เรายิงใจรอแล้วใจรอมาแล้ว
และใจโล
เด็กจิ๋วยิงใจรอแล้วเด็กจิ๋ว
เอาเราสองคนนั้นยิงได้ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย หางแถวเฮ้ยหางแถวกลับมานี่หางแถว
เด็กจิ๋วทำไมไม่ยิงเฮโร่เราเด็กจิ๋ว ยิงเฮโร่สิ
หางแถวกลับมานี่ไอ้หางแถว
ด้วย
น้องไปรับน้องพิม